ได้หยังจ้ะ
อยากได้โทรทัศน์ถ้าจะมาซื้ออันนี้
โอ้อยากได้โทรทัศน์แต่
โทรโทรทัศน์แหละนี่
มันบ่แม่นเอาในมันดิแนวมีบีบมันก็บ่มันก็เบิ่งบ่ได้เลยติ
บ่มีอันบีบ
นี่บีบอยู่พี่
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้วอ่ามื้อนี้บ่าวบุญก็มาอยู่ที่บ้านดงพุงเนาะก็มาหาอ่ะน้องสายใหม่พ่อแม่พี่น้องเนาะก็คืออ่ามี แม่ฮักหรือว่าแม่ย่าอ่าน้องสายใหม่เนาะที่เพิ่นอ่าได้อ่าฮักแพงน้องสายใหม่พ่อแม่พี่น้องก็คือเพิ่นฝากเงินมาให้ทางบ่าวบุญนี่ ซื้ออ่า โทรทัศน์เนาะเป็นโทรทัศน์แล้วก็ อ่าของอยู่ของกินมาให้น้องสายไหมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือน้องสายไหมเพิ่นอยากได้โทรทัศน์เพิ่นเห็นแล้วก็เพิ่นก็เลยอ่าซื้อโทรทัศน์มาให้พ่อแม่พี่น้องอ่าก่อนอื่นบ่าวบุญก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณอ่าทางแม่เพิ่นหลายหลายเนาะ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีเนาะ อ่ะจั่งใดบ่าวบุญก็อ่าสิเข้าไปหาทางน้องสายไหมก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าเพิ่นอ่า ได้ไปดำไร่ดำนาแล้วบ่เนาะเพราะว่าอ่าเห็นทางอ่าเพิ่น ถ่ายรูปลงเฟซแล้วก็เห็น ไปดำไร่ดำนาไปพี่น้องโอเคพี่น้องจั่งใดก็สิไปหาน้องสายไหมก่อนเนาะ โอเคพี่น้องบ่าวบุญก็สิเข้าไปหาทางน้องสายไหมก่อนเนาะ <laughs> สบายดีจังล่ะ เด้อสบายดีพอเนาะเด้อเด้อ เอ้ยคืออันแลบลิ้นมานี่
ขายถ้าขายได้เข้าอ่ะ
หืออมข้าวอีกเลย บ่ อมแต่ข้าวแท้นี่คือจ่อยแท้บัดนี้บ่ ฮะ บ่ล่ะ
อืม
บ่ได้ค่อยกินข้าวบ่คือเล่นได้มาจังนี่บ่ อืม
เห็นตัวซับ
ฮะ
เห็นตัวซับ
อ๋อเล่นโทรศัพท์หลายบัดนี้ เนาะ เล่นไลน์บ่น่ะ หึเล่นมันมืดเว้นนี่ ว้า เล่น แต่โทรศัพท์จนจ่อยจนแห้งพี่น้องเอ้ย ดำแล้วบ่ไร่นาน่ะฮะดำแล้วบ่
ยัง
ฮะ
ยัง
ยังบ่ได้ดำ อ๋อ เลยเลย กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้ ฮะ
ผู้ของเรา
บ่ น้องละ
ฮะ
กินแล้วบ่ข้าวมื้อนี้
ยัง
บ่มีแนวกินบ่ อ๋อ <laughs> ตัวไปจ๊ะ
บ่แม่น
ฮะ
บ่แม่น
ถามพ่อนี่นี่ถามพ่อว่ากินแล้วบ่ข้าว
เขากินข้าวกับหยัง
ไป
ฮะ
กินปิ้งปลา
กับปิ้งปลาอ๋อซื้อเอาบ่ปลาน่ะ เออ มื้อนี้บ่ได้ไปนาเนาะ
อืมมันคาราบ้าน
ฮะ
คาราบ้าน
เว้าดังๆกว่านี่
คาราบ้าน
อมข้าวเลย
ขายนี่เข้านี่
อมข้าวแล้วเว้าบ่อันฟังเสียงบ่ออกเลยนี่
ขายเข้าไป อมใหม่เลย
เนาะ
อืม
อืม
พาไปบ้านหน่อยเนาะ
โดยโดย
ถ่ายรูปแล้วพอพาไปบ้าน
อ่า
เด้อ
บ่
บ่อมก็ยากเข้าน่ะ
คนคุยไปเลยยังไป
<laughs> เออ
ไปซื้อบัตรให้ได้ไหม
อ่า เล่นโทรศัพท์หลายบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ เขา
โอ้เนาะก็ ธรรมดาเนาะเด็กน้อยเพิ่นคำได้เล่นนะ เออ
นะ
เพราะว่าถ้าเด็กน้อยได้เล่นนี่ก็ ติดอีหลีนะโทรศัพท์นี่
จนมือเมื่อกี้เข้าตาเหลือก
เนาะโอ้
มือเท้าไปเลย
โดยโดย ก็อย่าเล่นหลายเด้อน้องล่ะ
เออเออ
ฮะ <laughs> ไปเล่นขี้ตมอยู่ทุ่งนาเด้อ ดำเป็นนะบ่นาน่ะ
น้ำเป็น
แม่นอยู่บ่ขี้ตั๋ว บ่ขี้ตั๋วบ่จ๊ะ
อืม
หึ
บ่แม่น
ดำบ่เป็นนะตั๋วกันนะ
อืม
อื้อหือ ว่าไป ไปเล่นเล่นอยู่บ่จ๊ะ
บ่แม่น
หึเฮ็ดหยังจะไปนาน่ะเฮ็ดหยัง หึ
ดำนาตกกล้า
ดำนาตกกล้าโอ
อืม้
หว่านน่ะบ่
หวานเอา
หว่านเอา เจ้าก็หว่านเป็นติ
หวานเป็น
เออเฮ็ดกับไผเฮ็ดนาน่ะเฮ็ดกับไผ
เฮ็ดกับพ่อ
เฮ็ดกับพ่อสองคนนี่ โอ้สิแล้วบ่
บาบาเสียงกับบาเตียง
อืม
ฮะ ไผไผนั่งอยู่หั่นน่ะสองคนน่ะ
บาเตียงกับบาเสียง
ว่าว่าว่าจันกับว่าเสียง
เฮาหูได้เอื้อยเฮาเฮาบอกเฮาบอกเอื้อยละจะเอื้อยเฮาก็บ่ฮู้
ฮะ
ลืมชื่อลาว
เอื้อยหยัง
บ่ฮู้
บ่ฮู้
เพราะเอื้อยหยัง
อืมรู้ไปตาม
เอื้อยเปลว
เอื้อยเปลวโอ้
ดูเรา
พุ่นพุ่นบ่พุ่นบ่เสียงอยู่พุ่นบ่เสียงพุ่นบ่เสียง อันนี้อันนี้บ่ยาวกับบ่จันนี่นะ
เอ
นี่บ่ยาว บ่ยาวกับบ่จัน
อันนี้ไผ
บ่เสียงเฮ้ย
เอ้ย ลูกลาว
ลูกเราชื่อหยัง
บ่ฮู้
เอ้ากินนี่คือว่าชื่อเปลว
เออชื่อเปลว
เออ ได้ได้คุยกันน่ะบ่ได้เว้านำกันน่ะติ
บ่นำกัน
อ๋อ เว้านำกัน เลยเลย กล่องนมกินนั่นคือบ่กวาดนี่คือบ่กวาดนี่คือบ่เก็บนี่
บ่กลัว
มันรกอ่ะเก็บเด้อ
อืม
โดยเด้
ว่ะ
อืม
เออเก็บให้มันสะอาดเด้อ กวาดกวาดให้เป็นแปลนเด้อ หั่นเห็นบ่เวลาย่างไปสิเตะนั่นนั่นนะ
แก้
โอ้
ผมเล่น
มัดผม มัดเองบ่
มาเอง
มัดเองอ๋อในตู้เย็นมีหยังกินในตู้เย็น
บ่มี
ฮะ
บ่มี
บ่มีแนวกินบ่ น้ำเย็นเนี่ยมีบ่น้ำเย็น
มี
ฮะ
มี
มีหลายบ่น้ำเย็นน่ะ
มีหลาย
มีหลาย เอ่อไผไผหายน้ำเข้าตู้เย็น
อีพอเฮาเฮา
อ่าเจ้าเจ้าบ่หายเขาว่าซะ
หาย
ฮะ
ให้
แม่นอยู่บ่หายเป็นอยู่บ่นี่
ให้เป็น
หายเป็น
ลงแข่ง
อ่านั่งดีๆนั่งดีๆ อ่า นี่มากับบ่เชียงเนาะโดยสบายดีบ่เชียง
สบายดีบ่บุญสบายดีพี่น้องเบิดผู้คนเด้อ
โดย โดย
มาหาน้องใส่ไม้พี่น้องเอ้ย
โดยนี่เนาะ
คิดฮอดคิดถึงเพิ่นบ่ได้เห็นหน้าตั้งนานเพิ่นได้
เพิ่นว่าเพิ่นโทรหาอันทั้งลูกบ่เชียงอยู่เพิ่นว่า
อ่า ห่างเหินนาน โดยอ่าแม่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าน้องใส่ไม้
เพิ่น
บอก
โทรไปหาเอ้ยเปียววะ
ถ้าเธอถ้าเจ้า
โอ้
ถ้า
อืม <laughs>
ถ้ากระจือถ้ากระจือเลยเด้
จื้อบ่
จื้อแล้ว
อืม
อ๋อ
จือเลย
เก่งเนาะเจ้านี่โทรดินน้ำเอ้ยเปียวพี่น้องเอ้ย
เลย
เออว่ากันได้คุยกันจังไดล่ะ
อย่าบอกฮู้
ฮะ
ถ้าบอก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 ว่า เอา ถ้าบอกว่าเขาย่านเขาย่านเขาเขาย่านพอเขาย่านพอตีเขาอยากมานำพ่อเขาอ่ะ
เอาเพิ่นว่าอยากมานำพ่อบ่
แม่น เอ้ยเปียวอยากมาน้ำพ่อสิบ่
ฮึ
อยากมาหาเจ้า
อ๋อ
อืม
เนาะ
อื ม
ในในย่านพ่อตี
โดย
อื
<laughs>
ม
เพิ่นว่าซั่นบ่ เอ
<laughs>
อ <laughs>
เอ้ยอัน บ่เสียงว่า อ่าได้ยิน ได้ยินน้องสายไหมว่าอยากได้ทีวีบ่ โดยเอ้ยเนาะเจ้าว่าเจ้าอยากได้โทรทัศน์บ่ อืม ใช้โทรศัพท์เจ้าได้ซะเป็นจังได
แต่ฉันอยู่ท้องเพื่อน
ยังใช้งานได้อยู่บ่
ถ่ายงาน
บ่แม่นน็อกแล้วบ่
โอ้ยดีตับยังเลยเข้าไปกับ
เอ อ
มันเป็นแบล็คเพาะว่ะทีมเลยเอา
เออ
ไปแล้วมึง
เออก็อันเพิ่นเล่นก็เป็นอยู่บ่อ้าย
เป็น YouTube อีกยังตอกแตกไปนั่นแหละ
อืมเข้าไปในเบิ่งอ่า YouTube เนาะ
อ๋อ
เบิ่งการ์ตูนศึกษาอ่า
ที่เขามาหับบ่ได้แล้วมันเป็นอย่าง
เรียนต่างๆ
เขาโทรมา
อืม เออๆดีแล้วล่ะเนาะคอยอันเจ้าก็
โดยโดย
บอกน้องนำเนาะคอยบอกคอยสอนนำ
บ่เป็น
เอ่อ
โดย
คือกัน
เดี๋ยวเบิ่งลายก็
อ่า
ตาสิบวมแล้วเป็นมีแพนด้าเด้อ
แม่น
อืม
เดี๋ยวตานี่
อย่าเบิ่งอย่าเบิ่งหลายเด้อ
ตาเขียวอะไร
อืม
อ่า
เบิ่ง
ก็อย่าเล่นหลายแม่นบ่ อ่าโดยโดย
อย่าลืมกินข้าวกินน้ำเด้
แล้วก็อย่าดื้อเด้อ
อืม
โดยดิ
โอ้ยเลยว่ะ
<laughs> อันอันบ่าวบอกว่าให้เก็บอันขี้เหงื่อน่ะ เก็บได้บ่
เก็บได้
นี่แบบบ่ให้บ่ให้มีเด้อเด้อขี้เหงื่อเด้อ ให้เป็นเป็นสะอาดแล้วเด้อ อ่าเฮ็ดเฮ็ดเป็นอยู่บ่นี่
บ่ฮู้
เอ้า
อืม
เว้าแล้วบ่ฮู้บัดนี้ เฮ็ดเฮ็ดให้มันสะอาดสะอ้านเด้อเวลาระบ่าวมาสิได้บ่ได้เหยียบเด้อ นี่นี่อันถุงยางขนมอิหยังกินแล้วก็อ่า
ปัดกวาด
ปัดกวาดเนาะ อืมโดย
จับมันระเบิดมันแตกนะ
อ่าระเบิดแตกแล้วฮะ
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวระบ่าวสิไปเอาอันหมักไหม้มาให้กินก่อนจ้ะกินอยู่บ่
กิน
โดยโดยโดย โอเคพี่น้องกันนี่แหละของที่จะมามอบให้ทางน้องสายไหมเนาะ ก็มานำกันสี่คนเพื่อนพี่น้องเลย ก็มีบ่อจัน
โดยอ้าวสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เลยว่าเชียงว่ายาวเนาะ
มันนำกัน
โดยก็มาหาน้องสายใหม่อีกแล้วเพิ่นนี่เนาะ
นะ
น้องน้องสายใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เอาหยังมาให้เพิ่นแน่มื้อนี้
ฝัน
โดยก็มี
หน่อย
อ่าของอยู่ของกินน้ำเนาะ
โอ้ยังค่ะอันยังไงนี่
เออ
อันใหญ่ๆนี่บ่ โทรทัศน์พี่น้องเลย
โอ้ทีวีพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ทีวีมาให้น้องสายใหม่ อ้าวโธ่ คักแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
แม่น
จานอย่างดีอีก
ครบวงจรเลยเนาะ
เลย เบิ่งรู้น้องหล่าแม่นอยู่บ่นี่
ลาวเซ็ต
แม่น
คือหยังนี่น่ะ
บ่ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้บ่
บ่ฮู้เอา
อันนี้มากินใน
เอานี่หมักกำไย
เฮาฮู้ เฮาเฮาฮู้แต่อย่างเดียวเฮาบ่ฮู้หยังเฮาบ่ฮู้ตัวนี้
โอ้ อันนี้บ่ฮู้บ่
บ่ฮู้ อ๋อ
อืมเอาอันนี้เจ้าหิวเอาตัวนี้
เลย
เอออย่าไปแก้เบิ่งนำกันเนาะ โอ้ฮ้อนดีจังเลย
แข้งกระเดอยู่
ฮ้อนเนาะ
ฮ้อนเนาะ
แข้งกระเดอยู่อันนี้
ไปใช่
อย่าไปแกะเบิ่งเนาะว่าสิเป็นหยัง
นะคะ
เนาะ
โอเค
แดดดีๆมื้อนี้โอ้ แดดแบบเหงื่อไหลเลย
ฝนสิตกเลย นี่ไว้ที่ก่อนเนาะของกินเนาะ
โดย
มีทั้งปูทั้งปลาน้ำอีกพี่น้องเลย
ทั้งปูทั้งปลา
ครบเด้บ่บุญเฮ็ด
โดย
เอาจ้ะ
ยังบ่ได้ลืมซื้ออย่างหนึ่งว่าจัน ถังขี้เหงื่อ
เอาเพิ่นบอกซื้อสังขยานำบ่
แม่น
เอามื้อมื้อหน้าพุ่นแหล้วเนาะจังเอามาใหม่พี่น้องเอ้ย
โดย เพราะว่าลืม
<laughs> เอา
ซื้อถังขี้เหงื่อมาไว้ให้น้องเพิ่นเวลากินหยังถิ่มลง
โดย
สิได้อ่าสะอาดสะอ้านเวลากิน เนาะ
ทีวีนี่จักนิ้วนี่
สามสิบสอง
สามสิบสองนิ้ว ถูกเบิ่งอยู่ฮะเกมอยู่น้องใช่ไหม
แกะทางไหน
แกะ
อยากได้อยู่บ่นี่เนาะ
อยากได้อยู่บ่นี่
ได้
ฮะ
แกะทางไหน
แกะทางไหน
อยู่เป็นห้าวันนี้
<laughs> แกะทางไหนเด้บาดนี่เนาะ
นี่ไปทางนี้อ้า
ฮะ ฮะหนีบมือบ่
จับแต่มือเฮา
<laughs> ของใหม่หนีบมือบาดนี่ อืม แกะมึงดูว่าจัน เมนอยู่บ่นี่เมนอยู่บ่
แมน
อืม แกะนี่ก็ บ่มีกรีดเนาะ
มาเลย
ได้ละ
อ่า
อ่า
อืม ปึ๊บ
ของ
อ๋อโธ่ จานบักใหญ่บาดนี่ ลืมหดไปหน้าพุ่นแล้วน้องใส่ใหม่นี่เนาะ
ลืมหักไปนะ เออเออ
โจเบนยังดี้พี่น้องเอ้ย
เฮ ย นี่เนาะ
โอ
อื้ม
อันนี้ขาเพิ่นอยู่พี่เด้ต้องเอาแนวหั่นขาก่อน
หา แม่น
เออต้องมีมีอันนั้นหั่น
เดี๋ยว
อันยังเลยนะ
ฮะ
อืม
อันยังเลย
เอ้า
<laughs> บ่จักบ่
บ่จักบ่ซะ
อ
อ่าเจ้าอยากได้หยังซะ
ืม
อยากได้โทรทัศน์ถ้าจะมาชื่ออันนี้
โอ้อยากได้โทรทัศน์แต่
โทรโทรทัศน์แหละนี่
มันบ่แม่นเอาในมันดิแนวมีบีบมันก็บ่มันก็เบิ่งบ่ได้แล้วติ
บ่มีอันบีบ
เด้อันบีบอยู่พี่นี่นี่อยู่พี่เบิดนี่ นี่อันบีบนี่ อยู่พี่
เออ
อืมต้องให้พ่อเจ้าติดตั้งซะก่อนเด้อนี่เด้อ
นี่ เลย
นี่นี่แนวหันตีนมันนี่เนาะ จับใจอยู่พื้นขาพี่ได้พี่ หันแนวอันตั้งมันต้องมีอัน
อ่าไขควงเนาะ
ไขควงหันซะก่อนเนาะ
หันก่อน
แต่ว่า
ติดตั้งเป็นอยู่ว่า
พอเราเฮ็ดได้อยู่ดอกเนาะหัน
เป็นอยู่เนาะ
อันนี้ใส่
หันอยู่ตีนนี่นี่
ได้แล้ว
อันนี้ก็
เออมันมีบนมันมีน็อตอยู่นี่เนาะครบเบิดอยู่นี่
มีแต่ แม่นอันนี้เพิ่นประกอบมาให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
ปลั๊กฟงปลั๊กไฟก็ซื้อมาแล้วนี่ในกล่องกันเนาะ นี่เป็นกล่อง นี่เด้
อันยัง
อืม ครบ ครบเลยบ่ นี่
อืม
อืม ทานว่าจันเคยใช้อยู่บ่
ไปใส่อยู่นี่เนาะ
เบิ่งดู
อันนี้เป็นกล่องน้อยๆแต่ว่า เบิ่งได้หลายช่องคือกันเด้ออันนี้เนาะเพิ่นเฮ็ดออกมาใหม่เป็นรุ่นใหม่เลย
แม่น
กล่องอันน่ะโฟซัสบ่เพิ่นเอิ้น อ่านั่นแหละ เพิ่นเฮ็ดออกมาน้อยกว่าเก่าแต่หลายช่องคือกันเนาะเบิ่งได้แจ้ง
อ๋อ คือว่าอ่าว่าไง
อืม
เฮ็ดขนาดน้อยเข้าแต่ว่าอัน
เออ อันนี้ลาวเซ็ตลาวซัดลาวซัด
รับสัญ สัญญาณได้คือเก่าหลายช่องคือเก่าเนาะ โอ
จานดาว้เทียมลาว
เลยเลย
อืมพี่น้อง
โทรทัศน์
หึ
นี่เราถัด
โทรทัศน์
นี่โทรทัศน์นี่
อันนี้ก็มีแต่ทางอ้ายเพิ่นตอกไว้ทั้งใดทั้งหนึ่งก็ได้เนาะ
แม่น
บ่อนรับสัญญาณเพิ่น แล้วก็ต้องให้อัน ปกติต้องให้เอ่อช่างมาเฮ็ดให้เนาะ
เอ๊ะเอ๊ะ
จูนจูนช่องบ่
จูนจูนช่องให้เนาะมันมีอยู่บ่ในบ้านเจ้า
นี่กระเป๋าคน
คนคนรับ เอ่อต้องไปบอกเพิ่นมาเฮ็ดให้เนาะ
ดีดี
เลย
กินแตนี่ผัดบะหมี่
เออ
หืม
กินแตนี่ผัดบะหมี่
เฮ็ดเลยเห็ด
เลย
เออ
มักบ่นี่มักบ่นี่
มัก
ฮะ
มา
ดีใจแฮงบ่
ดีใจ
ดีใจแฮงเออ
เดี๋ยวให้
ยังยัง
ให้น้องใส่ไม้เพิ่นถ่ายรูปถ่ายหยังนำเด้อบ่ได้เด้อ
ยัง เลย
ถ่ายให้ผู้ใหญ่อัน แม่ฮักเพิ่นเบิ่งเนาะ
เลย
<laughs> เออบ่บุญจัดการเบิดบ่บุญ
เลยขอบใจว่าเชียงกับว่าอ่า
โดยโดยโดย
จันเนาะ เลยเลย
นี่อันนี้ก็
อันนี้เป็น
อยู่ในอยู่ในกินเด้อใส่ตู้ไว้
อ่าไข่เป็นซี้นเป็นปลาทูเนาะเพิ่นให้อันบ่าวบุญซื้อมาเป็น
อืม
หมอกผลไม้นั่นแหละ เลย อันนี้ก็เอาไว้ในตู้เย็นเนาะตู้เย็นก็มีแหละ อืมเลยเลย แซ่บบ่หมักลำไยน่ะ
ห้า
แซ่บ อืม
น้ำลาย
อืม <laughs> ก็มีแต่อ่าที่เหลือก็มีแต่อ้ายไป ประกอบติดตั้งเนาะ เฮ็ดได้อยู่เนาะเพราะว่าเราก็อ่าหาหม้องที่ ที่ว่ามันี
ไม่ม
สัญญาณ
แจ๊ก
รับได้นะอันติดตั้ง
แจ๊ก
ใช้ใช้ทาง
ตาม
แจ๊ก
หน้าบ่
ก็ตามที่เพิ่นติดมาส่วนมากก็ได้
ลาย ลาย
เออ
ลาย
ถ้าว่าบ่เห็นช่องหรือว่าอิหยังก็ให้เพิ่นมาจูนเนาะเพิ่นต้องจูนก่อน
ได้
โดยก็เป็น
ได้ ได้
อ่าทีวี
กินสองหน่อย
โดย Samsung
ก็เฮ็ดเฮ็ด
โดยโดย ได้ได้โทรทัศน์ได้ยังอยากได้ยังบัดนี้
อยากได้
ฮะ บ่
อยากได้ตู้เพลงมาเปิด
ตู้เพลงอีกบัดนี้อ๋อตู้
<laughs> ตู้เพลงใหญ่ๆได้แหละ
ตู้เพลงใหญ่ๆเอาใหญ่ซำใดบัดนี้
อ่ะตู้ซับใหญ่มัน ตู้ซับ
ไปให้เวลา
ตู้ซับใหญ่ตู้ซับตู้ซับใหญ่ก็ต้อง ตู้ใหญ่
โทรศัพท์ใหญ่ก็ต้องตู้ใหญ่อีก อ๋อตู้ อยากได้อันตู้ใหญ่อีกบัดนี้
อยากได้
เข้าไปเพื่อนเนาะ
อยากอยากได้อยากได้ตู้
โดย
ถ้าอยากได้ตู้เพลงมาเปิดจะบ่
โอ้
เปิดเพลงมันม่วน
เปิดเพลงม่วนๆอีกบัดนี้ เออโดยโดยโดย ได้โทรทัศน์ได้อยากได้ตู้ใหญ่บัดนี้
ดีนั่นแหละ
<laughs> เลยเลย ก็อ่า
มันจะให้ไปหน้าเนาะ
อืม มีโทรทัศน์เบิ่งก็บ่อยากไปไร่ไปนาแล้วบัดเนาะ
อืมโทรศัพท์ยังแห้ง
คันขนาดโทรศัพท์ยังอั่น
เป็นปุ่ม
บอกบ่ค่อยฟังแล้วว่าตอนนี้ เพราะเพิ่นก็อั่นติดโทรศัพท์เนาะ
แจ๊ก
อืมก็มีแต่
แจ๊ก
อ้ายแหละคอยบอกคอยสอนเอาเนาะ
กะแรก
ก็พยายามแบบว่าบ่ให้เพิ่นเล่นเกินเลยนะ
กะแรก
บ้านนึงเบิดแบตกับเดือนเลย
อ๋อ
ตายเดียว
เก็บขนมตัวนี้
อ่าแกะกินโลดแกะกินโลดแกะกินโลด
ถ้าแก้คะแนน
ตายเจลื่นเลย
โดย
ไปหัว
ถ้าอาบน้ำแล้ว
อาบน้ำแล้ว อ๋อ โดยโดย กินโลดแซ่บอยู่บ่
แค่
แซ่บอ๋อโทรทัศน์โทรทัศน์กับของอยู่ของกินนี่รู้บ่ว่าว่าเป็นของไผ
เป็นของเจ้า
ฮะ
เป็นของเจ้า
บ่แม่นบ่แม่นของละบ่าวเด้ของแม่ย่าเจ้าเด้อแม่ย่าคนที่ซื้อโต๊ะให้เจ้านี่เพิ่นอันฝากเงินมาให้ซื้อข้าวของพวกนี้ก็เป็นของหมั้นสินสอดไว้เพิ่นว่าโฮมไว้โฮมไว้เจ้าสิได้เป็นลูกไผ่เพิ่นได้ใดหือ
เป็น
เป็นอยู่บ่ถิ่มถิ่มดีๆเด้อขี้เหงื่อเด้อคำว่ามาเทื่อหน้าละบ่าวมายังเห็นอันขี้เหงื่ออันแถวตารางลายนี่ละบ่าวร้ายเด้เด้อ
ได้ได้นี่
โดยอืมโดยโดยฮะจั่งใดก็มื้อนี้ก็คืออ่าเวลาก็ใกล้ค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็แดดแรงมื้อนี้ก็บ่าวบุญก็สิต้องเดินทางไปต่อเนาะก็สุดท้ายนี้ก็มีแต่ให้อ่าทางน้องสายไหมและพ่อน้องสายไหมเนาะขอบบุญขอบคุณอ่าผู้ใหญ่ใจบุญเนาะเพิ่นได้ฝากอ่าเงินมาให้บ่าวบุญซื้ออ่าโทรทัศน์ของอยู่ของกินหมากไม้หมากตอกขนมนมเนยพี่น้องไข่ปลาอ่ามีซี้นหงซี้นแห้งนำเนาะมาไว้ตู้เย็นให้น้องสายไหมโดยก็มีแต่ให้น้องสายไหมขอบบุญขอบคุณอ่าทางแม่ย่าเจ้าเป็นอยู่บ่ฮะเว้าดู
อยู่มืออยู่มือป้าไว้มาไม่ฮะ
อ่า ยกมือดู
ขับใจเด้อผู้ใหญ่จะได้ไม่สะเรื่องใช่ไหม
ขออยู่ดีมีแห้ง
มัน ให้ได้ไม่แห้งจากภาพร่างกายแข็งแรง
โดยโดยอ่าสุดท้ายก็เป็นทางพ่อเนาะ
สาธุขออยู่ดีมีแห้งเด้อร่ำรวยร่ำรวยมาซอยน้องใช้ใหม่เนาะเป็นจะดีก็ได้
โดยโดยอ่าก็อ้ายก็พยายามอันบ่ให้เพิ่นเล่นหลายเนาะอ้ายเนาะอันโทรศัพท์เนาะว่า
สาธุ โอ้ให้บ่ได้นะ
อ่าเพราะว่าเล่นหลายก็บ่ค่อยดีปานใดนะเด็กน้อย
ตาเขียว
อ่า <laughs> อ้ายเนาะก็อันเรื่องตะลุ่มตะล่างก็พยายามบอกสอนเพิ่นอันเฮ็ดความสะอาดนั่นนะอ้ายเก็บขี้เหยิงขี้เหงื่อเพราะว่ากินแล้วถิ้มมันก็เป็นรกเรื้อโดยเพราะว่าเราก็บ่ได้ซื้อถังขี้เหงื่อมาไว้ให้ลืมอ่าโดย
บอกกัน
เก็บเก็บไปจูดแล้วมันเป็นจอกโป้เป้มาเห็นน้อยๆกลาง
โดย โดยก็เก็บแล้วก็จูดเนาะจั่งอ่าไปจูดหม้องตอไม้นะให้มันสะสะอาดแหน่เวลานั่งจั่งแปลนจั่งนั้นนะอ่าโอเคเนาะจั่งใดก็อันเราก็สิอันต้องเดินทางไปต่อแล้วมื้อนี้ก็จั่งใดก็ สู้ๆต่อเด้อไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้อ
เลย
โดยอย่าขี้ดื้อเด้อบอกพ่อบอกฟังความเด้อบัดนี้เด้อ
เลย
เออโดยชื่อบ่จัก โดยโดยอ่ะจังใดก็
เข้าใจหลายเด้อ
โดยโดยโดยอ่าสบายดีลูกสบายดี
ขับตาเด้อ
โดยสบายดีก่อน
สบายดี
โดยอ่าสบายดีเนาะ
สบายดี
โดยโดย ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่าวบุญก็ได้อ่ามอบข้าวของให้น้องสายไหมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คืออ่าน้องสายไหมเพิ่นก็อยากได้โทรทัศน์เนาะอยากได้ทีวีก็มีอ่าทั้งแม่ อ่า หรือว่าแม่ย่าเนาะแม่ย่าเพิ่นอ่าเว้าหยอกเว้าหัวนั่นแหละพี่น้องเพิ่นก็อ่าเห็นความน่ารักของน้องสายไหมแล้วเพิ่นก็อ่าซื้อ อ่า โทรทัศน์มาให้เนาะ ก็เพิ่นเว้าหยอกเว้าหัวก็เป็นของหมั้นจากแม่ย่าเพิ่นว่าอ่า ยี่สิบปีหรือว่าอ่า สามสิบปีพู้นแหละจั่งสิมาบ้านมาเมืองเพิ่นว่าก็เว้าหยอกเว้าหัวน้องหลาเพิ่นเพิ่นเห็นน้องสายไหมแล้วเพิ่นอ่าเอ็นดูเป็นฮักตะแพง โดยการสุดท้ายนี้บ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณอ่าทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ได้อ่าฝากเงินมาให้บ่าวบุญอ่าซื้อโทรทัศน์ของอยู่ของกินมาให้น้องสายไหมเนาะก็ขอให้อ่าแม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิมีขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเนาะเพิ่นให้มาเท่านี้ก็ขอให้กลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขกายและสบายใจนะ อ่า ก่อนอื่นบ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณอ่าทั้งพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวบุญตั้งแต่ต้นจนจบเนาะถ้าหากว่าบ่าวบุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่ผิดบ่ถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญสิต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้เนาะก็มื้อหน้ามื้อในบ่าวบุญมีโอกาสก็สิได้แวะเข้ามาหาน้องสายไหมอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่าวบุญสิต้องเอ่ยคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อสบายดี